Oh, สวัสดีค่ะมาพบกับกวางนะคะช่องกวางทารโอค่ะคลิปนี้นะคะเฉพาะเจาะจงในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแอบรักแอบชอบแล้วก็ความรักที่ กันไปแล้วนะคะในคลิปนี้จะเป็นของชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูนะคะสามารถดูนที่เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะในคลิปนี้ก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลในบุคคลหนึ่งดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะโปรดใช้วิจัยญาณในการรับชมค่ะส่วนท่นานใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกว่านะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มดูสถานการณ์ความรักของคุณกันว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะควางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่8ดาบนะเออไพ่8ดดาบเนี่ยแสดงถึงสถานการณ์และความรู้สึกที่อึดอัดนะคะคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบตัวนะคะไม่สามารถแก้ไขหาทางออกได้แบบนี้นะคะ ต่อแม่ค่ะเป็นไพ่ e m p e r a n c e ค่ะคนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ค่ะหรืออาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะสามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะเออเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไป,ไปมามาเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิกนะคะเดี๋ยวก็ติดต่อมาเดี๋ยวก็หายไปอืออารมณ์ประมาณนี้นะอ่ะมีไพ่สี่ดาบขึ้นมาค่ะแล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์อันนี้น,น,นะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครสักคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือว่าครอบครัวคนรอบข้างของเขาเนี่ยทำให้เรารู้สึกอึดอัดเออทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเรามีเกิดการกระท่อนกระแทนเกิดขึ้นนะคะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือว่าบีบกันบีบให้เรากับเขาเนี่ยเลิกกันเนี่ยเนี่ยควางถึงบอกว่าเนี่ยมันมีไพ่ของความอึดอัดอยู่นะคะอืมมาด้วยไพ่เดอะซันนะคะ เดือดสั้นเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยค่ะเขาอาจจะมีลูกติดอืมพอมีลูกติดจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นปัญหาตรงที่ว่าคนเก่าของเขาค่ะยังคงวนเวียนติดต่อแล้วก็ดูลำเส้นมากๆเลยนะคะลำเส้นความไพรเวซี่ของคุณกับเขาแบบนี้ค่ะมันค่าทำให้รู้สึกว่า มันอึดอัดอ่ะแต่บางทีมันพูดไม่ได้พอพูดไปเนี่ยมันอาจจะทําร้ายจิตใจเด็กหรือว่าทําร้ายจิตใจคู่ของเราอืมนะคะ,ะมาดูกันต่อนะคะไพ่เดวิลค่ะเดวิลเนี่ยก็อารมณ์เดียวกับคล้ายๆกับเทมเพลนส์ค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่หลบหลบซ่อนๆนะคะคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีการแอบคุยกันเกิดขึ้นนะเอออาจจะเป็นความรักที่เป็นความลับ รู้จักพูดคุยกันในที่ทำงานนะคะหรือแม้กระทั่งคุณกับเขาเนี่ยอาจจะต่างคนต่างมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ดังนั้นความรักอันนี้มันจะเป็นความรักความรักที่แบบสีเทาๆมากๆเลยค่ะหรือว่าการที่คุณคุยกับเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นอะไรกันแต่ก็มีเรื่องของ18บบวกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะเป็นความรู้สึกที่โหยหามีความคิดถึงกันตลอดเวลานะคะเนี่ย ไพเดวิลเนี่ยยังบ่งบอกถึงความรู้สึกว่าตัวคุณนั้นน่ะอาจจะมีความคิดถึงเขาตลอดนะคะหรือว่าตัวเขาคนนั้นก็ได้ค่ะนะพยายามตามติดคุณพยายามตามส่องคุณนะคะเออพยายามมีอิทธิพลในชีวิตคุณแล้วมันทําให้คุณรู้สึกอึดอัดถึงจะพยายามเข้ามามีบทบาทในชีวิตอะไรกับกับเรามากมายเนี่ยแต่ก็ไม่ได้ให้ชัดเจนอะไรไม่ได้มีแนวทางไม่ได้มีการวางแผนอนาคตน,นะคะ มันก็รู้สึกน่ารําคาญใจเหมือนกันนะคะน,นี่เป็นไพ่ของความรําคาญใจนะมีไพ่สิบดาบขึ้นมาค่ะสิบดาบเนี่ยก็คือความเจ็บช้ําน้ําใจนะ,ะคะมองมองว่าความรักที่ผ่านมาของคุณค่ะอาจจะเป็นในอดีตหรืออาจจะเกิดขึ้นณนตอนนี้นะคะมันก็ยังมีความแบบเออเศร้าเสียใจอยู่อ่ะมันมีความเป็นทุกข์นะคะมันก็ไม่ได้ทุกข์ซะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็มีทั้งสุขแล้วก็ทุกข์ เวลาที่อยู่ด้วยกันกับเขาเนี่ยคุณอาจจะลืมความทุกข์ไปชั่วขณะหรือล,ลืมถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันเออมันก็มันเป็นแสงสว่างให้ชีวิตอะแต่พอเวลาเข้าห่างออกไปค่ะปัญหามันยังคงเดิมถูกไหมคะเออปัญหามันยังคงเดิมมันก็ยังมีความคิดว่าโอ้โหทำไมเราต้องมาอยู่ในสถานะแบบนี้นะ ทำไมเราต้องเป็นแบบนี้ทําไมต้องพบเจอกับสถานการณ์แบบนี้นะคะอืมนะบางทีก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะเลิกเลิกไปเลยอยากที่จะจบความสัมพันธ์แล้วก็ออกมาแล้วก็อยากจะไปเอ,อ่อดูคนข้างหน้าดูความรักข้างหน้าละอยากจะไปเสี่ยงกับความรักข้างหน้าละเผื่อความรักข้างหน้าเนี่ยมันจะมั่นคงมากกว่านี้อืมนะ มีไพ่เจ็ดถ้วยค่ะเป็นไพ่เด็กถือไม้ค่ะคนที่คุณคุยอยู่เนะะี่ยฮะอาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟมีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะเออความรักความสัมพันธ์เนี้ยจะต้องระวังนิดนึงค่ะว่าตัวเราเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขาก็เป็นไม่ได้ค่ะอืมมีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะไม่ได้มีแค่คุณกับเขาอืมเออมีบางคนเข้ามาในลักษณะชู้สาวก็มีหรือบางคนที่เข้ามาในลักษณะแบบ เอาผลประโยชน์หรือว่าพยายามที่ทําให้คุณกับเขาเนี่ยร้าวฉานหรืออาจจะเป็นครอบครัวของเขาบีบบังคับเขาไม่ให้เขาอยู่ตรงนี้คบกับเราคุยกับเรานะคะอืหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณก็ได้ที่มีมีลูกติดมามีครอบครัวมาแล้วเคยผ่านการหย่าล้างมาแล้วนะคะพอผ่านการหย่าล้างเนี่ยแล้วครอบครัวเขาอาจจะรับรู้เรื่องนี้พอรับรู้เรื่องเนี้ยทําเป็นเหมือนแบบรับไม่ได้ไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้น อืมแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ไพ่เก้าดาบค่ะเก้าดาบเนี่ยอาจจะต้องความอยากให้ชาวธาตุไฟในเดือนนี้ระวังรักษาสุขภาพนิดหนึ่งนะคะเก้าดาบแปดดาบสิบดาบอืมมันมีความเครียดค่อนข้างเยอะค่ะมีความวิตกกังวลน,นะคะมีความอึดอัดใจแล้วบางทีเนี่ยเราอาจจะมีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองไม่กล้าตัดสินใจทําอะไรต่างๆนานาเน,น,นะ อ,อาจจะถึงขั้นแบบนอนไม่หลับด้วยนะถ้าเกิดมีอาการเหล่านี้บางทีเราต้องพยุงตัวเองขึ้นมานะคะนะถ้าจมดิ่งลงไปลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะอันตรายต่อสุขภาพเรานะคะอือเดี๋ยวเรามาดูต่อกันค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้จะไปในทิศทางไหนนะต้องขอดูหน่อยค่ะความรักความสัมพันธ์นี้นะจะเป็นยังไงบ้างนะจะดีขึ้นได้หรือเปล่านะอ่ามีไพ่ King of Pentacles ค่ะ ตามด้วยหกไม้ค่ะแล้วก็ห้าดาบค่ะอืมเด็กถือดาบค่ะเราจะบอกว่าคนคนนี้นเขาก็จะมีอารมณ์ขี้เล่นด้วยนะขี้เล่นแล้วก็มีสเสน่ห์พอมีเสน่ห์เนี่ยมีหลายคนเข้ามาเนอะมีหลายคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วก็ทําให้เขาเนี่ยอาจจะวางตัวไม่ค่อยเป็นเพราะว่าเท่าที่กวางจาได้เนี่ยมันมีไพ่เด็กถือไม้ขึ้นมาค่ะ นะวางตัวไม่เป็นวางตัวไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้จักขอบเขตอะไรเงี้ยนะคะมันอาจทําให้เรามีความรู้สึกเป็นทุกข์ก็ได้นะแต่ว่านั่นมันก็คือบุคลิกอะไรของเขาเนะี่ยไปสุดท้ายค่ะเจ็ดดาบค่ะวางมองว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยถ้าคุณอยู่ในรูปแบบที่เอแอบคุยกันอืมนะคะวางก็ยังคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคงแอบคุยกันอยู่นะ ยังคงแอบคุยกันอยู่เแต่ว่าตัวเราเนี่ยก็จะมีความรู้สึกที่ระแวงมากขึ้นนะระแวงมากขึ้นหรือเขาอาจจะมีการระแวงตัวเรามากขึ้นพยายามตามติดเรามากขึ้นเพราะในในสถานการณ์ความรังที่ความเปิดไปอันนี้ค่ะคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างคอนโทรลด้วยนะพยายามแบบเจ้ากี้จเจ้าการพยายามที่จะมีอำนาจควบคุมจิตใจของเราค่ะ ออพยายามที่จะควบคุมจิตใจของเราไม่ให้เราอะไปจากเขาเออมีการแบบสัญญิงสัญญาต่างๆหรือว่าอาจจะมีการออดอ้อนแบบชั่วขณะหรืออะไรแบบเนี้ก็ได้นะคะเออส่วนความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ในรูปแบบที่เหมือนไม่คือมีอะไรกันนะแต่ว่าไม่ได้ให้สถานะนะคะเพราะก็ยังคิดว่ามันยังคงเป็นรูปแบบเดิมอยู่นะ เออยังเป็นรูปแบบเดิมๆอยู่ว่าเขายังไม่ได้ให้ความจริงจังอะไรมากมายอยู่นะคะยังคงเป็นแบบนี้เรื่อยๆแล้วก็เราจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวอะ่ะพี่ใหห้าดาบขึ้นมาเราจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวมีความรู้สึกอ้างว้างอืมตอนที่มีเขาอยู่อะ่ะมันก็ดีแหละโอ้มันก็ดีไปหมดอะ่ะเออ แต่พอเวลาที่เขาออกไปกลับสู่สังคมของเขาอยู่บ้านเขาอืมแล้วอาจจะไม่ได้ติดต่อเราอะไรเงี้ยนะคะช่วงเวลานั้นน่ะมันเริ่มมีความดาร์กเกิดขึ้นแล้วเริ่มรู้สึกแบบเฮ้ยทําไมมันโดดเดี่ยวจังวะเนี่ยเนี่ยดูอารมณ์ของไพ่เลยนะคะโดดเดี่ยวจังวะทําไมโดดถูกทิ้งให้มันอ้างวางขนาดนี้รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะควางคิดว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยต้องเก็บเรื่องนี้ยไว้กับตัวเองนะมันก็เลยมีความทุกข์มันมีความเครียดมากๆขอพอาะได่าบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอึดอัดไปหมดเลยค่ะอยากที่จะระบายออกอยากที่จะพูดนะอืมมันพูดไม่ได้แต่มาคุยออกับวางได้นะเออมาคุยออกับวางได้มามามา,มาดูดวงมาปรึกษากับวางได้นะคะอืม อามาดูต่อกันค่ะว่าเอามุมมองความรักความสัมพันธ์ของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีอัศวินถือไม้ค่ะทำอะไรตามใจตัวเองค่ะคนคนนี้นะคะแล้วก็เจ็ดเหรียญค่ะถ้าอยากให้เขาทำอะไรเขาเขาจะมักจะสวนทางหรือทำตรงกันข้าม,ามาค่ะอะมาควีนออฟแวนค่ะ เลเวอร์ค่ะไายในทิศทางมุมมองความรักของเขาเนี่ยม,มันเมจิเชียนค่ะมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยถ้าเขามีใครอยู่แล้วเนี่ยเขาจะใส่ใจคนนั้นมากกว่าเป็นพิเศษถ้าให้เขาต้องเลือกเขาก็จะเลือกคนของเขานะคะอืมส่วนถ้าเขาไม่ได้มีใครนะเขาก็ยังเป็นเขาก็ยังมองว่าความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอยู่นะยังนั้นนะใครที่ อ,อมีลักษณะแบบเนี้ยเราก็ต้องระวังตัวเองนะเธอจะเราต้องระวังตัวเองพยายามแบบเออห้ามจิตห้ามใจเอาใจไว้อยู่กับตัวเรานะคะอยากไปใส่ใจสนใจเขามากนะอืมดูเหมือนเขาชอบแบบว่าค่อนข้างกดดันเราอะพยายามเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเราและเขาเป็นคนที่มั่นใจมากนะ มั่นใจอะไรรู้ไหมมั่นใจว่าตัวคุณเนี่ยจะไม่ไปไหนเออเขาจะมีอะมีมีคติของเขาอยู่อ่ะเขามั่นใจแบบเนี้ยมั่นใจหรือว่ามันมีทัศนคติอะไรที่เออผิดผิดนิดนึงบิดเบี้ยวนิดนึงค่ะอืมวังขอดูมาดูมาย้ำในเรื่องของความรู้สึกเขาเนะยคะคนคนนี้วามมองว่าเหมือนเขาไม่พอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อนะ่ะเขาชอบในการ พูดคุยเขาชอบความสนุกนะเออเลเวอร์เนี่ยชอบความสนุกเห็นใครถูกใจไม่ได้เลยอะ่ะแทบจะพุ่งเข้าใส่อะคนหรือเปล่าเนี่ย <c oughs> ขอดูหน่อยคะ่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะคนคน,นี้นะเพจออฟเพนท์โค้ acle, ค่ะเด e w o r เวค่ะแล้วก็ก้าไม้ค่ะ ตามด้วย king of swords ค่ะแล้วก็สามถ้วยความรู้สึกของเขาก็คืออยู่ที่ไหนก็ได้ที่สบายใจอ่ะเออถ้าตอนนี้คุณเป็นคนที่เออเป็นคนที่ให้ความสบายใจกับเขาอ่ะเขาก็รู้สึกดีกับคุณมากๆเลยอ่ะอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาแต่ถ้าวันใดวันหนึง่งคุณนำปัญหามาให้ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แต่ แล้วแต่เรื่องงานเรื่องอะไรที่คุณอยากจะเล่าให้เขาฟังอะอ,อหรือแม้กระทั่งคําถามว่าจะชัดเจนหรือเปล่าจะมีแนวทางไว้จะพาไปหาครอบครัวไหมหรืออย่างเงี้ยนะคะถ้ามีพูดขึ้นมาปุ๊บคนเนี้ยเริ่มแบบอิดออดและเริ่มแสดงอาการและแสดงว่าอาการว่าไม่โอเคนะคะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นในรูปของผลประโยชน์คะ่ะผลประโยชน์ในที่นี้อาจจะไม่ใช่หมายถึงในเรื่องของเงินทองอย่างเดียวนะทุกคนอืม มันในเรื่องของความรู้สึกด้วยเออเวลาที่เขาต้องการเนาะเวลาที่เขาต้องการเออเรื่องแบบนั้นหรืออะไรแบบนี้นะคะเออเขาก็จะมาหาเออหรือถ้าเขาหรือถ้าเขาคนนั้นมีความต้องการสินของเงินทองเขาก็จะแบกหน้ามาหาคุณให้คุณได้ช่วยเหลือเขาเกื้อกูลเขานะคะอืม ันก็เข้าใจแหละความรู้สึกเนี้ยมันไม่ค่อยอยุติธรรมแต่มันก็จะมีโมเมนต์ที่ว่าเราเนี่ยเราชอบเขาไงเราลักเขาไงเรายังไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากนี้ได้นะคะถ้าคุณคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเออมันไปต่อไปได้คุณต้องความคิดว่าคุณต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วแหละเออนะถ้าเกิดว,ว่ามันไปต่อไม่ได้จริงๆีง่ยเราก็พยายามดึงตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะอืพยายามดึงตัวเองขึ้นมาเรื่อย แต่วางบอกเลยว่าคนนี้เขาไม่อยากให้คุณไปไหนพยายามคอนโทรลคุณพยายามแบบให้คุณอยู่ในกรอบมากๆเลยนะคะทําท่าเหมือนหึงคุณทําท่าเหมือนห่วงคุณให้คุณรู้สึกว่าเออเขายังแบบห่วงเราเว้ยเขาแบบเขาห่วงแล้วเขาหึงเราอะไรอย่างเงี้ยคือมันดีอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นกลยุทธ์ของเขาซะมากกว่าอืพอพอไพ่เมจิกเชียนขึ้นมาเออมันเป็นกลยุทธ์ของเขาที่ทําให้คุณเนี่ยอยู่กับเขาอะ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อในไพ่แนะนำกันนะคะไพ่แนะนำที่กว่างได้นะคะก็คือ Rebel ค่ะก็คือการกบฏนั่นเองเออถ้าแปลตรงตัวมันคือการกบฏการขบฏอะไรแบบเนี้ยนะคะเขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือกลับมาฉลองที่ตัวเองสามารถยืนหยัดได้นะกลับมารักตัวเองนะคะแล้วก็เหมือนรู้สึกตัวค่ะว่า ที่ที่เราอยู่นะตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราเออนะตอนเนี้ยคุณอะไหลาตามน้ําอยู่ใช่ไหมคะเออไหลาตามน้ําโอนเอ็นเขาอยู่แล้วก็รู้สึกรักเขาอยู่คิดถึงเขาอยู่นะทั้งที่เราทั้งที่เรารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไปไม่ได้นะพอเมื่อรู้อย่างนี้แล้วปุ๊บเราสวนทางเลยค่ะเออเราสวนทางเลยว่าเฮ้ย ฉันต้องกลับมายืนหยัดด้วยตัวเองจากเมื่อก่อนเคยรักเขาใช่ไหมกลับมารักตัวเองให้มากกว่ามากกว่าการที่รักเขาแล้วก็กลับมาคิดว่าที่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่ที่ที่เหมาะของฉันเพราะว่าอยู่แล้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันไม่มีตัวตนเน่ะจริงๆไพ่เดวิลขึ้นมาไพ่สีดาบขึ้นมาเท่าที่ความจาได้นะสีดาบเดวิลขึ้นมามันเป็นไพ่ของการที่อยู่ด้วยแล้วไม่ค่อยมีตัวตวนไม่ค่อยได้มีความสําคัญสักเท่าไหร่ จะมีความสัมพันธ์ก็ต่อเมื่อเขาต้องการซัมติงค่ะอยากได้อะไรสักอย่างแล้วก็จะกลับมาถ้าเขาทะเลาะก,กับทางนู้นเขาไฟกับทางน ون, ู้นปุ๊บเขากลับมาซบคุณแล้วค่ะหรือเขาจะมีปัญหาเรื่องของงานแล้วไม่มีใครแบบต้อนรับเขาเลยนะเออเขาก็จะกลับมาซบเราอ่ะช่วยเราช่วยหน่อยได้ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะอมืมันเป็นแบบนั้นนะ อันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแอบ,บรักแอบ,บชอบนะคะแล้วก็ความรักที่จบลงไปแล้วของชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะคะส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกว่านะคะจิ้มลิงก์มาเลยค่ะเออถ้าไม่มีรูปเนี่ยมาดูกวางหน่อถ้าไม่มีรูปไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะขอแค่ว่ามีชื่อเขาก็พอแล้วก็ตัวคุณเนี่ยเคยคุยกับเขาแล้วนะกวางขอแค่นั้นเองแค่ชื่อคุณกับชื่อชื่อเขา นะคะแล้วก็มาดูดวงกับกวางได้เลยนะไม่ต้องกลัวว่าจะตั้งคําถามไม่เป็นนะคะเดี๋ยวกวางจะช่วยตั้งคําถามให้นะคะมาลีแลกสบายๆยอยากระบายอะไรก็ระบายได้เลยนะเออกวางฝากกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามกวางด้วยนะคะ,ะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ